ในบรรดา สาม ค่ายมือถือที่ให้บริการอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ค่ายหนึ่งที่พ่ายแพ้การประมูลครั้งก่อนไปในคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ก็คือค่าย ดีแทค ครับ แม้ว่าจะมีความชัดเจนแต่แรกอยู่แล้วว่าทาง ดีแทค เขาต้องการคลื่น เก้าร้อย มากกว่าคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แต่อีกด้านหนึ่งเองครับ ทาง ดีแทค เองก็ต้องใช้เงินไม่น้อยเหมือนกัน เพื่อที่จะสู้ไม่ถอยในการคว้าใบอนุญาตคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์มาครองให้ได้สำเร็จ และอาจจะถึงขั้นต้องขอเงินทุนจากบริษัทเทเลนอร์ด้วยซ้ำ ติดตามรายละเอียดได้จากคุณวุฒินันท์ นาฮิม ได้ไปสัมภาษณ์ผู้บริหารของ ดีแทค มา
ผลการแพ้ประมูลที่ออกมากระทบต่อบริษัทเรามากไหมครับ
ครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับคือคือคือ ดี แท็ก เนี่ยจริงๆแล้วเราเราเปิดให้เราเปิดให้บริการ สี่จี บนคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยเปิดเป็นรายแรกนะ
ครับ
จริงเราให้บริการมาตั้งนานแล้วแล้วก็เราก็มีแผนจะขยายให้มันมากขึ้นยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปอันนี้ ถ้าเกิดว่าเรามองจำนวนคลื่นที่มีถืออยู่ในมือเนี่ยเราก็จะ ผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่าคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ เจ็ดสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ทั้งแบนด์ที่ใช้งานกันตามมาตรฐาน
ครับ
เราตัดไปทำสัมปทานแล้วเราไป เราตัดไปทำใบอนุญาตแล้วสิบห้า เมกสองใบนั่นก็สามสิบ เมก ที่เหลืออีกสี่สิบห้า เมกเนี่ยอันนี้เป็นคลื่นสัมปทานนี้ยังอยู่ในมือเรานะปัจจุบันเราใช้งานอยู่ยี่สิบห้า เมกนะครับยี่สิบห้า เมกนี่ก็คือว่าว่าง่ายว่าที่ใช้งานอยู่ในนี้ก็มากกว่าที่ไปประมูลกันแล้วนั่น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 ก็ข้อที่หนึ่งแล้วเราก็ในยี่สิบห้า
ครับ
เมกเนี่ย เราให้บริการ สี่จี แล้วสิบ เมกะเฮิรตซ์ที่เหลือสิบห้า เมกะเฮิรตซ์เนี่ย สองจี
สองจี
แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีคลื่นอีกยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์สุดท้าย
ครับ
ที่ยังไม่ได้มีการใช้งานก็ยังยังเป็นคลื่นสัมปทานที่ยังไม่ได้มีการใช้งานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพูดในเชิงของความสามารถในการแข่งขันเนี่ยก็ผมกล้ายืนยันได้ว่าก็ก็ไม่ไม่ไม่มีผลกระทบอะไรครับ
ตอนที่เราประเมิน หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่ราคาจบลงที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทครั้งนั้น นี่แสดงว่าสุดเป้าของเราแล้วใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับคือ ก่อนที่จะเข้าประมูลเนี่ยผมว่าทุกบริษัทก็คงทำเหมือนกันว่าจะต้องมีการทำการประเมินมูลค่าคลื่นหรือการทำ
ครับ
valuation นะอันนี้ความ ความสำคัญของคลื่นเนี้ยกับบริษัทแต่ละบริษัทย่อมไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
อืม
บางบริษัทซึ่ง ไม่มี สี่จี มาก่อนนะผมผมยกตัวอย่างไม่ไม่เอ่ยชื่อบางบริษัทซึ่งไม่เคยมี
ครับ
สี่จี มาก่อนก็จะจะให้ความสำคัญกับคลื่นอันนี้มากเพราะว่าจำเป็นต้องมาจำเป็นต้องได้มาเพื่อให้บริการ สี่จี ในขณะที่บริษัท ดี แท็ก เนี่ยก็ เรามีคลื่นที่บนแบนด์เดียวกันนะครับเราเปิดให้บริการ สี่จี ไปแล้วนะแล้วก็สามารถจะขยายได้จนกระทั่งถึงแบบเรามีอยู่ ยี่สิบห้า เมกก็ขยายไปได้เรื่อยๆแล้วก็ยังมีคลื่นอีก ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ที่ที่สามารถนำมาใช้งานในอนาคตได้ได้ด้วยเนี่ยเราก็มองว่า มูลค่าของคลื่นที่ถ้าเกิดว่าเราได้คลื่นตรงนี้มาแล้วจะเอามาทำ commercial เนี่ยก็มูลค่ามันที่เหมาะสมมันควรจะเป็นเท่าไหร่เราก็ได้ประเมินออกมาแล้วก็ ราคาที่ประเมินได้ก็จะอยู่ในระดับที่เรามองเห็นในนั้นเพราะฉะนั้นคือการที่จะบอกว่า อะไรมันแพงหรืออะไรมันถูกหรืออะไรประมาณนี้ผมมองว่ามันขึ้นกับมุมมองของแต่ละบริษัทซึ่งซึ่งอาจจะต่างกันนะเราก็คงจะแบบไม่คอมเมนต์กับกับกับบริษัทอื่นนะนะแต่ว่าในเชิง
ครับ
ดีแทค ของเราเนี่ยเรามองว่ามูลค่าที่เรามองเห็นว่าเหมาะสมก็อยู่ในเลเวลประมาณนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้หรือถ้าเกิดมันแพงไปกว่านั้นเราพบว่าเราก็ยังมีคลื่นในมือที่เหลืออยู่ที่สามารถจะนำมาให้บริการในเชิงพาณิชย์ได้อีก
แสดงว่าที่ประมูล สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ สามจี ครั้งนั้นเห็นบอกว่าอัปเกรดเป็นไตรเน็ตด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
คือเอา bandwidth มารวมกันกับฐานลูกค้าของเรา
ครับ
ซึ่งตอนนี้ยังครองเป็นอันดับที่สองของค่ายมือถือที่มีอยู่ทั้งหมดในประเทศไทย
ครับ
รองรับเพียงพอหรือเปล่ากับการประมูล เอ่อ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้ว เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ที่กำลังจะมาถึงครั้งนี้
ครับเพียงพอแน่นอนครับเพราะว่าทุกวันนี้เราเราคลื่นที่เราถืออยู่ในมือก็เรียกได้ว่าก็ก็ไม่ได้น้อยหน้าคนอื่นนะถึงแม้ว่าในการประมูลที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเราจะไม่ได้เนี่ยก็เรามีคลื่นบนคลื่น สองพันหนึ่ง เนี่ยสิบห้า เมกะเฮิรตซ์เรามีคลื่น
ครับ
แปดห้าศูนย์ สิบ เมกะเฮิรตซ์เรามีคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยยี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์บวกกับ ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ที่ที่จะนำมาใช้งานก็ ถ้าเกิดว่านับกันจำนวนคลื่นที่มีอยู่ในมือก็ความสามารถในการแข่งขันของเราในเชิงของจำนวนคลื่นเนี่ยก็ถือว่าถือว่าไม่น้อยหน้าใคร
ถ้าเทียบฐานลูกค้าตอนนี้ ดีแทค เนี่ยมีลูกค้าในมือเท่าไหร่ครับ
มีประมาณยี่สิบกว่าล้านครับแต่ว่าก็ พวกนี้ก็จะแบบว่ามีทั้ง สองจี สามจี เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ที่เราให้บริการอยู่ตรงณวันนี้เนี่ยคือ บางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วเราให้บริการบนคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย มี สี่จี จริงแต่ทำไมแค่ สิบ เมกะเฮิรตซ์แล้วจะสู้เขาได้หรือเปล่าในสมสมสมมุตินะผมยกตัวอย่างให้ฟังคือเนื่องจากว่าใบอนุญาตที่ได้รับการประมูลออกไปเนี่ยก็ สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ใช่ไหมครับก็สามารถก็สามารถจะนำไปใช้ทำ แอล ที อี ได้หมดนะใช้ใช้ทำ สี่จี ได้หมด สิบห้า เมกะเฮิรตซ์แต่ว่าของเราเนี่ยเราให้แค่สิบถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะสู้เขาได้หรือเปล่าตอบว่าอย่างนี้ครับคือ ในจำนวนลูกค้าของเราทั้ง ยี่สิบ กว่า สามสิบ ล้านเนี่ย มีทั้ง สองจี สามจี สี่จี แล้วก็ไอ้คลื่นพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ move ไปได้ว่าจะเป็น สองจี หรือ สามจี หรือ สี่จี เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรามีการใช้งานของ สองจี น้อยลงแล้วแล้วก็ทำให้คลื่นมันเริ่มว่างเนี่ยเราก็สามารถจะบีบ สองจี ให้มันเล็กลง
อ๋อ
แล้วก็เอาคลื่นที่เหลือเนี่ยมาทำ สี่จี ให้มันขยายใหญ่ขึ้นเป็น สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ก็ทำได้
แสดงว่าขึ้นอยู่กับความต้องการ
ใช่ครับ
แต่ละรายด้วยใช่ไหมฮะ
ครับคือคือคืออย่างนี้ครับอันนี้เป็นเป็นปรัชญาการทำงานของ ดีแทค นะคือว่าเวลาที่เราเวลาที่เราทำทำ allocation ของคลื่นเนี่ย
ครับ
เราจะดูที่ประสบการณ์การใช้งานของลูกค้าในภาพรวมเป็นหลักคือเราจะไม่ทำแบบเหมือนกับว่า คือคือคือผมจะทำก็ได้นะว่าผมจะแบบกันคลื่นมาเยอะๆมาทำ สี่จี แล้วก็จะ เอาไปโฆษณาว่า สี่จี เราเร็วแต่ในขณะเดียวกันคือลูกค้า สองจี ของเราอาจจะต้องแบบอาจจะต้องแบบได้รับประสบการณ์ที่แย่ไปเพราะว่าเราไปบีบเขามากเกินไปคือเวลาเราเราเราทำ assignment เหล่านี้เราคำนึงถึงลูกค้าทุกคนไม่ใช่แบบว่าทำเอามันนะว่าง่ายๆคือเราก็จะดูว่า สองจี มีอยู่เท่าไหร่และคลื่นที่เหมาะสมที่ สองจี ควรจะต้องได้เพื่อให้แบบว่ายัง maintain ประสบการณ์ที่ดีควรมีอยู่เท่าไหร่แล้วก็ สี่จี ณจำนวนปัจจุบันจำนวนลูกค้าที่เรามีปัจจุบันเนี่ยเท่าไหร่ถึงจะพอเราก็จะแบบ allocate ให้ได้ตามนั้นคืออย่างหนึ่งซึ่งแบบเรา เราเราเหมือนกับ ใช้ในการใช้ในการเป็นปรัชญาในการคิดคือว่าทำไงให้ประสบการณ์ในการใช้งานของลูกค้าคือเราจะไม่แบบว่า เหมือนกับทำมาเพื่อเพื่อแบบว่าสมมุติว่าผม allocate ขึ้นมาทำ สี่จี เยอะๆ
อ่า
เอามาทำ speed test โชว์กันแล้วก็บอกว่าโอ้โห speed test ฉันเร็วคือคือเราคงเราคงไม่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 ไปทำการตลาดในแนวนั้นเพราะว่า เรามองว่าคือ คือ speed test เนี่ยครับคือผมว่าทุกคนเคยเคยเคยทำ speed test แต่ถามว่า
ครับ
ถามว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำ speed test เนี่ยเราจะรู้ไหมว่า network ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันเร็วหรือช้าเท่าไหร่นะ
ใช่
เราก็คงไม่รู้สิ่งที่เราจะรู้ได้เวลาเราใช้งานโครงข่ายนี่คืออะไรเราจะรู้เราจะรู้ได้ในเชิงของประสบการณ์การใช้งานอย่างเช่น ลูกค้าทั่วๆไป
ครับ
เราก็ใช้งานมีอะไรอะอย่างเช่น ดูคลิปนะดูวิดีโอสตรีมมิ่งดู
อ่า
YouTube เล่น Facebook เช็คอีเมลเล่นอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ
browsing อะไรต่างๆดูหนังฟังเพลงไว้ง่าย ถ้าเกิดลูกค้าทั่วๆไป ใช้บริการเหล่านี้บนโครงข่ายแล้วใช้ได้ดีถามว่าถามว่าเนี่ยเนี่ยคือประสบการณ์ที่ดีสำหรับลูกค้าหรือเปล่า เมื่อเทียบกับว่าถ้าเกิดว่า เอ่อเอ่อเราต้องมาทำ speed test เพื่อแข่งกันเรื่อง speed เนี่ยเอ่อเอ่อเป็นอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าคือ เอ่อเหมือนกับใช้ในการทำการตลาดได้แต่ถามว่าลูกค้าได้เห็นไอ้ตัวเลข speed เหล่านั้นจริงๆหรือเปล่าตอบว่าไม่
ไม่
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในเชิงของเราเนี่ยเราจะไม่เอาเรื่องแบบ ต้องมากที่สุดต้องเร็วที่สุดอะไรมามาเป็นประเด็นเราจะมองว่าทำอย่างไรก็ตามที่เราจะ
อ๋อ
maintain ให้ลูกค้าของเราทุกคนเนี่ยได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด
แล้วถ้าคุณโทรเข้าโทรออกสายก็ต้องไม่หลุดด้วยนะ
ครับอ่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับคือว่าคือว่าอ่าอันหนึ่งที่ที่เราที่เราอ่าเหมือนกับพยายามปรับปรุงก็คือว่าหรือเป็นข้อข้อพิจารณาของเราอย่างหนึ่งก็คือว่าโครงข่าย
ครับ
สี่จี เนี่ยเป็นโครงข่ายที่ ถ้าว่ากันตามตรงแล้วไม่มี voice อยู่บนนั้นไม่มีไม่มีการโทรอยู่บนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการขยายโครงข่าย สี่จี เนี่ย ตอบว่าจะมาช่วยเรื่องสัญญาณเสียงหรือเปล่าเนี่ยอาจจะแบบโดยตรงแล้วอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเวลาที่เวลาที่เราเป็นโทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยถ้าอยู่บนโครงข่าย สี่จี แล้วเนี่ยเวลาที่เราจะโทร
มันจะสวิชไหม
มันจะแบบ มันจะสวิตช์กลับมาเป็นสามจี
อ่าสวิชสลับไปเป็นสองจีสามจี
หรือสองจีเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ อีกมุมหนึ่งซึ่งเราซึ่งเราให้ความสำคัญก็คือว่าการโทรด้วยด้วยด้วยเสียงปกติแล้วเนี่ยก็ต้องมีคุณภาพที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นก็คือว่าเราพยายามจะ maintain สิ่งเหล่านี้ครับให้มันให้มันแบบได้ได้ได้ประสบการณ์ที่ดีในทุกๆด้าน อืม
อย่างนี้แสดงว่าแผนการตลาดของ ดีแทค ครั้งต่อไปเนี่ยเห็นว่ามีข่าวแว่วมาว่าจะไปจับมือกับทางผู้ให้สัมปทานเบอร์เดิมที่จะหมดอายุใน สาม ปีต้องเร่ง speed แล้วใช่ไหมครับกับ แคท เนี่ยฮะ
ครับก็คือคือเรียกว่าอย่างนี้ครับคือว่าอย่างที่เราบอกว่าคลื่นในมือเรามีอยู่ทั้งหมด สี่สิบห้า เมกะเฮิรตซ์เนี่ย ยี่สิบห้า แล้วก็อีก ยี่สิบ ที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ย คราวนี้พอพอเราพอเรา พิจารณาด้วยด้วย factor ต่างๆเราพบเอ๊ะคลื่นที่เหลืออยู่ ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์เนี่ยน่าที่จะเอามาใช้งานทำอย่างไรที่เราจะออกมาเอาคลื่นเหล่านี้เอามาใช้งานเพราะว่าการที่มี คือเราจะเห็นนะนะว่าการประมูลที่ผ่านมาคือคลื่นมันมีมูลค่ามากถ้าเกิดว่า เอ่อเอ่อว่าง่ายว่า เอ่อเรามีคลื่นที่ว่างอยู่แต่ใช้งานไม่ได้เนื่องจากว่าเราแบบเอ่อยังยังเจรจาต่อรองหรือยังคุยกับกสทไม่จบเนี่ย
ครับ
อันนี้มันก็จะเสียเสียประโยชน์ไปเราก็เลยกลับมาคุยกับกสทว่า เฮ้ยเรามีคลื่นอยู่ที่สิบเมกะเฮิรตซ์ทำไงที่จะเอาคลื่นอันนี้ออกมาใช้งานแล้วก็เอ่อเอ่อเราตกลงเอ่อจะเป็นโมเดลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็เอ่อเอ่อน่าที่จะแบบได้ประโยชน์กันได้ประโยชน์กันทั้งคู่กสทก็มีรายได้เข้ามา ดีแทค ก็จะมีคลื่นออกมาใช้ใช้ใช้งานมากผู้บริโภคก็จะได้ประโยชน์ด้วยคือว่าก็จะมี service ที่ดีขึ้นก็อยู่ในช่วงของ การเจรจาต่อรองครับผมผมเรียกว่างั้นแล้วคือ frame คร่าวๆเนี่ยผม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 บอกว่าก็เห็นเห็นค่อนข้างตรงกันแล้วล่ะก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเชื่อว่าน่าจะมีข่าวดีอะไรออกมาในเร็วๆนี้ครับมีความหวังว่าอยากได้ไม่งั้นคงไม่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 สมัครเข้าไปเอาประมาณนั้นละกันครับ
ครับ แสดงว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าถ้าหากดูอนาคตยาวๆแล้วเนี่ย สิบห้า ปีถ้าเป็น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ใช่ไหม อายุของมันก็ค่อนข้างยาวและสามารถชี้อนาคตของ ดี แท็ก ได้เลยใช่ไหมครับ คราวนี้คนก็สงสัยว่าจะเอาไปทำอะไรกันเยอะแยะ สี่จี ก็มี แล้วเดี๋ยว ห้าจี จะมาอีก หากวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าของ ดี แท็ก แล้ว
อืม
เขาเอาไปทำอะไรบ้าง มือถือเครื่องเดียวมีไม่พอแล้วเหรอครับคุณประเทศ
อืม ครับคืออย่างนี้ครับคือว่าเอ่อเอ่ออนาคตของการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยเอ่อเมื่อมันไปถึงยุคถัดไปเนี่ยคือตอนนี้เราจะมองว่าเอ๊ะเอ่อที่เรามีอยู่นี่พอหรือไม่พอคือผมยกตัวอย่าง ประเทศในในแถบยุโรปเนี่ยเขามีคลื่นเป็นร้อยเมกนะเขามีคลื่นเป็นร้อยเมกแล้วก็เอ่อเอ่อเอ่อคลื่น
ครับ
mobile ของเขาเนี่ยก็ตอนนี้ก็คือว่าแทบจะมาแทนแทบจะมาแทนอินเทอร์เน็ตบ้านกันเลยแหละก็
อ๋อ
อยู่บ้านก็สามารถที่จะใช้คลื่นมือถือได้เพราะว่าเร็วพอเร็วพอมี bandwidth กว้างพอสามารถจะแบบทดแทนกันได้แทบทุกอย่างและสะดวกด้วย
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดนั่นนั่นก็มองในเรื่องของ speed ของการใช้งานนี้ถ้าเกิดเรามองถึงอนาคตที่มันจะผ่านไปในยุคถัดไปเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยเรายังมองว่าพวกเรายังรู้สึกว่าคลื่นเหล่านี้มันคือโทรศัพท์มือถือนะก็ อันนี้เราก็จะมีโทรศัพท์มือถืออาจจะมีแท็บเล็ตบ้างอาจจะมีพี
ครับ เนี่ยมือถือ
ซี บ้างอะไรแบบนี้อันนี้คือในในเทคโนโลยีในยุคถัดไปเนี่ย นอกจากสิ่งเหล่านี้เนี่ย เขาเขาวางแผน standard ของของของคลื่น ห้าจี หรือว่า next generation เนี่ยให้เป็นแบบอินเทอร์เน็ตสำหรับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่า Internet of Things
ออฟติ
ใช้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 ศัพท์ภาษาภาษาฝรั่งหน่อยก็หมายถึงว่าทุกวันนี้ผมมีซิมอยู่ประมาณ
ครับ
สองสาม ใบมีโทรศัพท์มือถือมันมีแท็บเล็ตมี
อ๋อ
พี ซี อะไรเงี้ยต่อไปแล้วเนี่ยคือ connectivity เหล่านี้มันจะไปถึงในอุปกรณ์ทุกอย่างคืออาจจะเป็นโทรศัพท์แท็บเล็ต
อีกหน่อยมี wearable Google Glass นาฬิกา
พี ซี มีแว่นตานาฬิกาเครื่องซักผ้าตู้เย็นหม้อหุงข้าวไมโครเวฟคือทุกอย่างเนี่ยมันจะคุยกันได้หมดแล้วมันจะสื่อสารกันแล้วมันสามารถจะบอก
โอ้
information กับเราได้ว่า ทุกวันนี้มันเป็นอะไร มันต้องการอะไรบ้าง หรือว่ามันอยากจะอยากจะบอกอะไรเรา คือของเหล่านี้คือคือคือต่อไปใน direction ในอนาคตจะไปทางนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงข่ายที่ที่ที่เราที่เรากำลังวางกันเนี่ย ต่อไปในอนาคตมันจะพัฒนาไปในแนวนั้น คือ เราตั้งเสาต้นหนึ่งเนี่ยปัจจุบันเราก็อ่ะ มีมือถือในบริเวณนั้นประมาณกี่เครื่องอาจจะหลักพัน
ครับ
พันสองพันสามพันอะไรว่าไป แต่ต่อไปแล้วเนี่ยคือพอเราพอเราวางโครงข่าย ห้าจี แล้วเนี่ย คราวนี้ connectivity หรือว่า accessibility มันจะไม่ใช่แค่แบบแค่มือถือแล้วมันเป็นทุกอย่างมันคือเราพูดถึงว่าตั้งเสาต้นหนึ่งต้องรองรับลูกข่ายได้แบบหลักหมื่นหลักแสนเออมันก็ ด้วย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 การพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ครับคือว่าผมมองว่า ความถี่เหล่านี้ที่เราเห็นว่ามันเอ๊ะมันมากไปหรือเปล่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้ต่อไปมันจะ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 เป็นมันจะเป็นคำตอบว่าทำไมเราถึงว่า ต้องการคลื่นมากขนาดนี้
เมื่อกี้คุณประเทศบอกว่า ห้าจี
ครับ
กี่กี่ปีครับ คิดว่าถึง ห้าจี
ตอนนี้เนี่ยคือ standard เนี่ยก็อยู่ในช่วงของการที่เรียกว่ากำลังตกลงกันก็ก็น่าจะน่าจะเหมือนกับออกมาเป็น standard ได้ได้ค่อนข้างค่อนข้างเร็วๆเพราะว่าคิดกันมานานแล้วแล้วก็อาจจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งที่ให้แบบว่าผู้ประกอบการต่างๆผลิตมาเป็นทั้งเครื่องมือถือทั้งอุปกรณ์โครงข่ายให้มันให้มันรองรับตาม standard นั้นผมมองว่า ประมาณสักไม่เกินสัก สี่ห้า ปีเราน่าจะได้เห็นเราน่าจะได้เห็น network ห้าจี ออกมาแบบ มีการทดลองใช้งานอาจจะในเมืองไทยยังไม่ commercialize แต่ว่าคงจะไม่เห็นมีเห็น
ครับ
commercialize ในต่างประเทศ การประมูลรอบที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลน่าจะน่าจะเริ่มรับรู้แล้วแหละว่าคลื่นเนี่ยมันมันมีมูลค่ามาก ก็ เปิดคลื่นออกมามีแค่สองใบเองปรากฏว่ามีเอกชนเข้ามาประมูลแข่งขันกันมากมายเลย รัฐบาลเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วในประเทศไทยแล้วเราเราเนี่ยเรามีคลื่นอยู่ในมือเยอะนะคือนอกจากคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย หรือว่าคลื่น เก้าร้อย ที่เราพูดถึงเนี่ย ยังมีคลื่นอีกหลาย band ที่เป็น standard ที่ mobile network เนี่ยสามารถจะมาใช้ได้แต่ว่าณวันนี้เรายังไม่ได้รับการจัดจัดสรร
ในช่วงสีสันของการประมูลแล้วกันอันนี้ถามอีกประเด็นหนึ่งในช่วงที่เราอยู่ระหว่างการประมูลคงเครียดกันน่าดูใช่ไหมผมเชื่อว่าทุกบริษัทที่อยู่ทั้งสี่เจ้าสี่รายนะฮะคราวนั้นตอนที่
อืม ครับครับ ครับ
ระหว่างการประมูลอยู่นะครับ ในใจของผู้บริหาร ดีแทค คิดอะไรครับ